ยุคก่อนเนี่ยเขาจะเอาตังค์สิบบาทเหรียญบาทเนี่ยสิบเหรียญ
สิบเหรียญ
แล้วก็โยนลงไปในบ่อขี้ทำโทษผมอะคือลงไปเนี่ยช่วงข้างล่างถึงเข่าเนี่ยความรู้สึกว่ามันเป็นขี้เลนเนี่ยลงมายวบ
คือ มันคือต่อนน่ะเอาง่ายๆพี่เนื้อคือเนื้อเนื้อเลย
ใช่ใช่ใช่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆได้ผ่านความเป็นความตายในรูปแบบของคำว่าคุกทั้งสองแบบคุกแรกเลยนั่นคือคุกทหารท้ายต้องถูกส่งตัวไปที่คุกพลเรือนคนนี้ถ้าเอ่ยชื่อไปบรรดาซามูไรแผ่นดินใหญ่ต้องรู้จักผมจะพาทุกคนไปพบกับซามี่ฮูเปียบางกะดี
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครลองทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ฮูเปียก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนดีกว่า
ครับผม
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการพี่บอก
ผมสามีฮูเปียบางกะดีครับ
เดี๋ยวนะซามี่ฮูเปีย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกผมกะจะถามในรายการว่าเฮ้ยพี่ชื่อเหมือนนักบอลเลยนะเพราะว่าผมเคยรู้จักคือเป็นกองหลังลิเวอร์พูล
ใช่ใช่
ซามี่ฮูเปียมันมาจากเขาปะ
มาจากตรงนี้มาจากเขาอะคือคือคือชอบเป็นส่วนตัวเมื่อก่อนชื่อสามีฮูเปียบางกะดีแต่ตอนนี้มันยาวไปผมก็เลยตัดสามีออกเหลือแต่ฮูเปียชื่อเล่นของผม
หรอ อืม ครับ ครับ
ซึ่งมีตัวเดียวชื่อเปียเงี้ยแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยก็เลยตั้งชื่อผมให้เป็นฉายาผมไปเลยว่าสามีฮูเปียบางกะดี
อืม จะบอกพี่เปียชอบลิเวอร์
ใช่ครับ
เก็บกอง เก็บกองเก็บกอง
<laughs> ไม่ไม่เด้อ
วันไหนที่รีบๆไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี two way matte contour powder เป็นแบบ three in one เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้งเบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบราคาสามใบแดงมีทอนนะแม่ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
ฮูเปียบางกะดีเนี่ยต้องบอกนะน้องซามูไรลาดยาวหลายๆคนต้องรู้จักพี่ฮูเปียเหมือนว่าผ่านการดูแลจากพี่มาก็เยอะยกตัวอย่างนี่
ใช่ครับ สมยศโกศิลาเนี่ยก็อยู่กับผมใช่ใช่
ที่ออกรายการสมยศกุศิลาด้วยหรอ แล้วก็ใคร
รู้จักผมเป็นอย่างดีเลยปูวสันต์โอวรุตโจ๊กปากเขียวน้องผมทั้งนั้นคือผมก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นซามูหรืออะไรคือน้องๆพวกนี้นับถือผมเป็นพี่ชายมีอะไรก็จะมาปรึกษาผมบ้างเราเด็กฝั่งธน
อืม เด็กฝั่งธนแถวไหนพี่
ผมอยู่พระรามสองครับบางกะดีครับใช่
เรื่องราวของพี่ฮูเปียเนี่ยผมขอย้อนกลับไปให้รู้จักคนชื่อเปียก่อนดีกว่า
อ่าครับผม
อ่าตั้งแต่เด็กกันเลยดีกว่าพี่เป็นคนเกิดที่ไหน
อ่า ผมเกิดกรุงเทพเลยแต่กำเนิดแล้วพระรามสอง
คุณพ่อคุณแม่
ที่บางกะดีเลยครับกรุงเทพเลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่คือคือผมอาจจะมีเชื้อมอญเพราะว่าพระรามสองบางกะดีมันเป็นชุมชนมอญในกรุงเทพที่ใหญ่ที่สุด
อืม มีพี่น้องมากี่คนครับ
อ่าสามคนครับ
พี่คนที่ไหน
ผมคนโตครับ
ใครเกเรสุดสามคนนี้
ก็ในบ้านก็ต้องมีคนเดียว
พี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
อ่าน้องชายก็ไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรไม่เกเรผมก็เคยเกเรเคยเรียนมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้ผมวางมือหมด
จบการศึกษาอะไรพี่การศึกษา
ใช่ ผมจบแค่มสามครับแต่ผมแอบหนีพ่อแม่ไปเรียนจบมหกเหมือนกันศึกษาผู้ใหญ่ที่สมุทรสาคร
แล้วทำไมอ่ะถือต้องแอบพ่อแม่หนีไปเรียนแล้วถึงจบ
ตอนสมัยจบมสามเนี่ยผมจะขอแม่เรียนเทคนิคแต่ด้วยความที่เราเราเกเรสมัยวัยรุ่นตอนเรียนมัธยมผมเรียนอยู่บางมดวิทยาศรีสุขปัจจุบันถมพอจบมสามจะต่อเทคนิคพ่อไม่ให้เรียน
อืม อืม
พ่อบอกว่าให้ต่อสี่ห้าหกจะส่งเราเรียนให้จบปริญญาเงี้ยให้ไปสายสามัญมากกว่า
อ๋อเข้าใจแล้วพี่ก็เลยไอ้คำว่าที่หนีพ่อหนีแม่เรียนเนี่ยคือเขาอยากให้เราไปสายสามัญ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ไม่อยากให้เราเกเร
แต่ใจเราไอ้นู่นเลยเด็กช่าง
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ถูกไหมฮะ อ่าก็เท่ากับว่าพี่จบการศึกษาก็คือ
อ่าจบมหกครับ
อ้าวไม่ได้เรียนสายช่างเหรอพี่
ไม่ไม่เรียนสายช่างคือก่อนที่ผมจะเรียนนะผมหนีไปบวชเณรก่อนไปบวชที่วัดบางยะแพรกที่สมุทรสาครบวชประมาณสองเดือนกว่าเราก็อยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีอยากจะเรียนสูงๆไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับของอะไรพวกนี้ของที่ไม่ไม่ดีนะก็เลยแอบไปเรียนมาแล้วก็จบมหกมีวุฒิมหกอยู่ใบหนึ่งพอตอนเป็นเณรเนี่ยปีสามเจ็ดเขามีเปิดสมัครเรียนผมก็อยากจะไปเรียนแต่ก็ยังอยากจะเรียนช่างอยู่แล้วตอนนั้นที่หมู่บ้านครูเมื่อก่อนถ้าใช้วุฒิมหกเรียนช่างก็จะได้วุฒิปวทต้องเรียนสามปี
อืม อืม วุฒิปวทคืออะไรพี่
ถ้าสมมติว่าคนที่จบปวช สายช่างนะถ้าจะเรียนต่อปวสสายช่างก็จะได้วุฒิปวสแต่ถ้าคนจบสายมหกไปเรียนช่างจะไม่ได้วุฒิปวสจะได้วุฒิปวทแทนท้ายแล้วก็
มันมันเกิดความผิดพลาดยังไงกับชีวิตพี่
ชีวิตวัยรุ่นเนี่ยเอาง่ายว่าเราทำของมาตั้งแต่สามห้าสามหกเนี่ยอยู่
พวกตัวฉี่ม่วงพวกนี้นะ
ใช่คือ
คือเรายุ่งเกี่ยวพวกนี้ตั้งแต่อายุกี่ขวบ
คือประมาณสิบหกสิบเจ็ด ในกลุ่มเพื่อนผมจะมีอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ คนทุกคนดื่มเหล้าใช้ของแต่ผมไม่ใช้ของชอบสายเมาไอ้ง่ายๆมันก็มีอยู่วันหนึ่งที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นในกลุ่มเพื่อนก็ test รถกันสมัยก่อนมี เค อาร์ กัน
อื
ทำ เคอาร์
ม
แต่งรถอะไรรถซิ่งกันรถแข่งกันงานการเราไม่ได้ทำครับชีวิตวัยรุ่นก็เที่ยวบอกเอกเอาของให้สี่ตัวเมื่อก่อนสี่ตัวหนึ่งร้อยบาทห้าตัวหนึ่งร้อยบาทยุคเมื่อก่อน
อื มโหถูกมาก
ใช่ใช่แล้วทีนี้สองครั้งสามครั้งคือได้หมดมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมเทแล้วไม่จ่ายเงินให้เพื่อนเพื่อนก็ทักมาบอกเปียเพื่อนของเก่ายังไม่จ่ายเลยเงี้ย
แล้วพี่ที่เอามาเนี่ยคือเอามาใช้หรือเอามาขาย
ไม่เอามาขาย
อ๋อเพื่อที่จะได้ยอดมาเป็นเงิน
ผมมาขาย ใช่ครับ
แกได้กินได้ใช้ได้เที่ยว
ไปกินใช้แล้วก็เลี้ยงเพื่อนเที่ยวเลี้ยงเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
อืมแล้วพอเจอประโยคนี้เพื่อนเฮ้ยของเก่ายังไม่จ่ายเลย
คิดเลยปิดเลย
เพราะอะไรครับพี่กิ๊ฟ
เฮ้ยมึงเพื่อนกูแท้ๆทำไมมึงพูดกูแบบนี้วะการพูดของเพื่อนมันใส่ลมครับชั่วโมงนั้น
อ๋อไม่ได้พูดแบบนิ่งๆแบบนี้
ใช่ พูดเหมือนแบบดูถูกเราอะแล้ว
เฮ้ยของเก่ามาจ่ายก่อนดิ
เออใช่ใช่แล้วต่อหน้าเพื่อนฝูงแล้วก็เพื่อนของเพื่อนที่เราไม่สนิทเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ
อะไรอย่างนี้ เหมือนหักหน้าเรา
หักหน้าเราเราก็ต้องไปหาพวกพวกเขาไปหาเขาเขาก็ให้มาผมไม่เอาหลักสิบก่อนห้าสิบไม่กี่ชั่วโมงอะหมดแล้วเราก็เอาเงินสดไปซื้อเขาอีกตอนนี้เขาก็เห็นเรามาบ่อยเงี้ยเขาไม่อยากให้เรามาเอาของที่ห้าสิบห้าสิบเอาเอาไปร้อยก่อนพอร้อยก็เป็นถุงเราเริ่มไต่เต้าขึ้นมาพอเป็นถุงแล้วก็เป็นลูกแล้ว
อืม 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 ครับ เครดิตเราดีด้วยการทำงานเราดีด้วยลูกค้าเราดีด้วยออกดีด้วยแล้วเป็นไงเพื่อนคนนั้นน่ะที่บอกว่าเคยหักหน้าเราไว้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ สุดท้ายก็ต้องมาเอากับเรา ยุคนั้น
เป็นลูกค้าเราเลยทีนี้พี่ก็อยู่ในวงการนี้มาโดยแบบว่าโดยไม่รู้ตัว
ใช่ จัดไป ใช่ ใช่ผม
จนสุดท้ายเป็นไง
ไปคุกคีอยู่ที่คลองเตยอยู่พักหนึ่งไง
ไปคลองเตยเลยทีนี้แหล่งเลยนะสมัยก่อน
ใช่ใช่ ไปไปแรงใช่ครับไปแรงเลย
เริ่มเป็นรายใหญ่แล้ว
ใช่จากน้อยๆก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นสุดท้ายก็ก็พลาดไง
ครับ อ่าโดนจับครั้งแรกตอนนั้นพี่อายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นผมอายุประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่
ก็ไม่เคยเข้าสถานพินิจ
ใช่ครับใช่
ในคดี
จำหน่ายและจำหน่าย
ปีพศอะไรพี่
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองวันที่สิบสองกุมภา
เอาล่ะทีนี้เป็นไงพี่ความรู้สึกแรกที่โดนตำรวจจับกับการที่เรารอดมาหลายปีนะจากสิบหก
ใช่ใช่
มาถึงยี่สิบสี่ก็แปดปีเลยนะทำมายาวๆเลยนะพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับสุดท้ายก็หมดเราทำของพวกนี้บางทีเราเหลือจริงเหลือเอาไว้ใช้ของเราแต่แต่เนี้ยเงินทองที่เราทำมาเมื่อก่อนเราไม่ได้ไปฝากมันอยู่ที่ห้องมั่งอยู่กับเพื่อนฝูงคนนู้นคนนี้มันก็ละลายไปหมด
อืมก็ต้องส่งที่เรือนจำเรือนจำแรกคือเรือนจำ
เข้า พิเศษทนผมเคยติดคุกทหารมาก่อนเราก็เลยพอมีวิชาอยู่ในนั้นบ้าง
อืมอันนี้ขอย้อนไปคุกทหารก่อนได้ไหม
อ่าครับผม
อยากจะให้พี่นำเสนอหน่อยตอนที่พี่ไปติดโดนคดีอะไรฮะ
ผิดวินัยแต่มันเล็กๆน้อยๆ
อ๋อพี่เป็นอะไรตอนนั้นคือไปเป็นทหารเกณฑ์
ใช่ผิดวินัย ใช่ก็แหกคุกเรียกคุกมะลิวันมันจะไม่เหมือนคุกทหารบก
อ๋อไอ้คุกขี้เป็ดขี้ไก่นี่คุกทหารบก
ทหารเรือก็มีแต่เขาเรียกมะลิวัน
แสดงว่าหอมมากมาริวัน
มันเหม็นนะแต่คือว่าพูดเหมือนว่าชื่อให้มันดูดีหน่อยอะไรแค่นั้นน่ะใช่ใช่ใช่
อ๋อให้มันย้อนแย้งเข้าไปไหมเล่าให้ฟังหน่อยแล้วผิดวินัยเรื่องอะไรพี่ถึงโดนเข้าไปข้างนั้น
คือ ลามาบ้านสิบวันแล้วช่วงนั้นเราเราทำของอยู่เกิดการที่ว่าหนอนบ่อนไส้เขารั่ว เขารั่วว่าจะปล้นของกันเราก็เป็นหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะเข้าใจไหมครับเนี่ย
อืม อ๋อคือสายงานของเราอ่ะมีหนอนหมอนไส้
ใช่ใช่ ใช่แล้วเพื่อความบริสุทธิ์ใจเราก็ต้องอยู่กับเขาอยู่ได้ประมาณสิบสอง
อ่า
สิบสามวันเนี่ยคือรู้เรื่องแล้วว่าไม่ใช่พวกเรานะจะไม่บอกว่าเป็นใครรู้ตัวแล้วคนที่อยู่ในนั้นก็คือรอดกันก็เลยออกกันก็ไม่มีอะไร
อืม พี่จะบอกว่าที่พี่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่กับเขาในกลุ่มนั้นน่ะไม่ต้องกลับกรมเนี่ยคือเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่ถ้าเราออกมาในวันนั้นเลยอ่ะ
ใช่ ความบริสุทธิ์ใจเพราะ เพราะจบเลยเขาต้องคิดอาจจะเป็นเราก็ได้งั้นถูกไหมครับ
เออหนอนแน่
ใช่ผมเลยตัดสินใจไปสิบสี่วันขาดสิบห้าวันหนีอีกสามชั่วโมงผมหนีทหารถึงกองร้อยสามทุ่มเพราะว่าถ้าเกินเที่ยงคืนไปคือหนีราชการแล้วมันจะเข้าอีกวันหนึ่งอันนั้นก็จะต้องติดคุกเป็นเดือนๆแต่นี่ผมโดนแค่สิบห้าวัน
อืม อืม
แต่ช่วงสิบห้าวันเป็นช่วงที่ทรมานจะ
มันทรมานในที่นี้คือข้างในคุกใช่ไหมพี่ที่เราไปอยู่
ใช่ครับโอ้โหแบบว่า
มันทรมานยังไงความทรมานมาเผยแพร่ให้บอกน้องๆได้ฟังหน่อย
คือถ้าแก้ผมแก้ผ้าหมดเลยใส่กางเกงในตัวเดียวก่อนที่จะเข้าเรือนจำทหารเรือต้องโกนผมหมดแล้วตอนนี้มันจะมีบ่อขี้ทหารฝาบ่อขี้ก็หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรนะบ่อมันก็จะยาวประมาณสี่เมตรกว้างก็ประมาณเมตรแปดสิบสองเมตรอะไรเงี้ยความกว้าง
อืม ก็เหมือนบล็อกอาบน้ำข้างในไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ยุคก่อนเนี่ยเขาจะเอาตังค์สิบบาทเหรียญบาทเนี่ยสิบเหรียญ
สิบเหรียญ
แล้วก็โยนลงไปในบ่อขี้ทำโทษผมอะคือลงไปเนี่ยช่วงข้างล่างถึงเข่าเนี่ยความรู้สึกว่ามันเป็นขี้เลนเนี่ยลงมายวบ
คือ มันคือต่อนน่ะเอาง่ายๆพี่เนื้อคือเนื้อเนื้อเลย
ใช่ใช่ใช่ อยู่กองร้อยรอพอที่สี่แล้วมันเป็นกองร้อยที่รับนักศึกษาที่จะมาพักที่กองร้อยโดยพอถึงช่วงเทศกาลที่นักศึกษาจะมามาพักในค่ายทหารเขาจะเอากองร้อยผมอะย้ายไปประจำกองร้อยอื่นๆแล้วเปิดกองร้อยนั้นอะให้นักศึกษาพักกันเราพูดแบบง่ายๆผ้าอนามัยของผู้หญิงอะไรพวกเนี้ย
โอ้โห
ที่ใช้อยู่นั้นเขาคิดดูสภาพเนี่ย
โอ้โห
ผมเหยียบลงไปเนี่ยคือเกินเข่าแล้วก็ประมาณนี้เป็นน้ำมุดลง
แล้วเหรียญที่เราปาไปสิบเหรียญนะคือมัน
มันมันอยู่ใต้นั้นใช่
ค่อยๆดิ่งเข้าไปในในก้อนเนื้อที่ฉีกความเหลืองอลามอยู่ในนั้นถูกไหม
ใช่ คือบางเหรียญอะที่เขาปาลงไปมันมันไม่สามารถที่จะลงไปในแผ่นข้างบนได้เพราะมันหนาเป็นคืบแต่บางอันมันก็จะลงไปเป็นในร่องตามร่อง
อ่ะ
วูบลงไป
ม
เข้าใจไหมครับ
ครับ
แล้วเราต้องต้องดำน้ำมามุดน้ำมามุดแผ่นขี้ไปนะ
เพื่อที่จะไปเอาเหรียญ
เพื่อไปเอาเหรียญเอาขึ้นมา
โอ้โห
เขาเชื่อไหมผมผมไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าช่วงเหรียญที่ลงไปกับน้ำมันฉลับไปตรงไหน
แล้วถามว่าทำไมพี่ไม่ลืมตาดูอ่ะพี่จะได้รู้
โอ้โห คือมันมืดไปหมดแล้วในนั้น
ก็เนี่ยแล้วผมเป็นจ่าพี่ก็บอกอ้าวแล้วมึงจะรู้ได้ไงอ่ะมึงลืมตายัง
ใช่ไหมคือว่าความมืดเนี่ยอยู่อยู่ประมาณนะสี่สิบเซนไม่เกินห้าสิบเซนความมืดจากแผ่นขี้นะอะไรเงี้ยแผ่นขี้อ่ะ
ครับ ครับครับ เต็มหน้าเลยเมื่อกี้แผนที่เอา
แมงสาบบินตัวยุงตัวอะไรแบบบินอ่ะแล้วมันมีหนอนบนแผ่นขี้อ่ะหนอนยุ่ยเยี่ยยุ่ยเยี่ยสภาพ
คือข้างบนเนี่ยอากาศนี่คือแมลงสาบกับยุง
ยุงแมงสาบยุงเต็มไปหมดโอ้โห้
แมงวี โอ
คิดสภาพอ่ะบินเกาะจมูกเกาะหัวเกาะหน้า
ย นี่ยังไม่ทันลงเลยนะเกาะอยู่แล้ว
ยังครับยังยัง ความรู้สึกเราอ่ะเราอยากจะมุดไปอยู่ในน้ำที่แบบมือเราทำอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างบนมันคือแผ่นขี้อันนี้มันพูดไปมันผมพูดให้เห็นภาพเลยว่าเป็นยังไงใช่
ครับพี่ ผมรู้ มันมันเห็นมากๆแล้วพี่มันเห็นมากๆแล้วเผลอๆมีคนอ้วกแล้วด้วยที่ดูอยู่
<laughs>
ผมเชื่อเกินแล้วอันนี้คือความทรมานอย่างหนึ่งแล้วที่พี่เจอ
ใช่ใช่ใช่ นี่แค่ในกองร้อยยังไม่เข้าในเรือนจำนะครับ
โอ้โห
อันนี้คือในกองร้อยผมเทียบ
แล้วเขาจะให้เราดำถึงสิบเหรียญค่อยครบอ่ะหรือว่าไง
เขาให้เราดำให้ครบแต่ตอนนี้เราอยู่ชั่วโมงกว่าแล้วมันเรางมไม่ได้แล้วอ่ะเขาเดินมามาหาแล้วมาถามว่าได้ป่ะยังไม่ได้ไม่ได้จนให้เราขึ้นมาแต่การขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่เหมือนปกติ
ครับ ยังไงพี่
ขึ้นมาแล้วต้องโกนเม็ดพริกเม็ดมะเขืออะไรพวกนี้หนอนอะไรอ่ะเรามาโปะไว้บนหัวที่เราโกนน่ะเราต้องปีนขึ้นไปอย่างเงี้ยปีนขึ้นแล้วก็ตะกายขึ้นมาแต่อย่าให้ขี้
รู้ไหม เออ อย่าให้ขี้ที่เรารวบของที่อื่นมาโปะที่หัวเราเนี่ยหล่น
อย่าให้ขี้ ใช่หล่น ใช่เพราะจ๋าจะยืนยืนคุมยืนดูเราอยู่ถ้าหล่นปุ๊บเราต้องลงไปเริ่มต้นใหม่
แล้วไม่ถามจ่าว่าให้เขาผมเก็บมาให้จ่าทำไมเนี่ย มันโอ้โหทำไมขนาดนั้นเลยพี่
<laughs> ใช่ใช่ขนาดนั้นเลยครับก่อนที่
แล้วเป็นอย่างนี้ทุกคน
ทุกคนแล้วก็พาเราเข้าเรือนจำที่สัตหีบเขาจะเรียกสมอแดงที่นู่นคุก
เล่าให้ผมฟังหน่อย
คุกสมอแดงเนี่ยกับคุกทหารบกมันจะคนละเรื่องเลยอย่างคุกทหารบกอ่ะเขาจะมีอุปกรณ์อะไรในเรือนจำมากกว่าของของสมอแดง
อุปกรณ์ในที่นี้คืออุปกรณ์อะไรพี่
ตู้ล็อกเกอร์ที่นู่นไม่มีก่อนที่ผมจะไปจากกองร้อยโดนซ่อมเสร็จผมก็จะมีผ้าห่มมีหมอน
อืม
มีขันน้ำของใช้ของผมใส่ไปแล้วก็จ่าเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ตามผมคือขับมอเตอร์ไซค์นำหน้าแล้วก็จี้ผมให้เราวิ่งอ่ะห้ามเดิน
อืมแล้วก็หอบของมาด้วยอืม
ให้วิ่งหอบของไปครับ วิ่งไปที่เรือนจำคุกสมอแดง
มันใกล้กันไหมพี่ระยะทาง
ก็ระยะประมาณจากกองร้อยผมว่าประมาณสองกิโล
อืม
วิ่งไปไปถึงกองร้อยที่นู่นเราต้องรายงานตัวผมพลทหารอะไรเงี้ยแต่เขาจะให้เราแก้ผ้าหมดเลยเหมือนคุกพลเรือนนะ
ครับ เวลาตรวจค้นก่อนที่เข้าเรือนจำอะไรพี่แก้ผ้าหมดเลย
ใช่แก้ผ้าหมดแก้ผ้าหมดอย่างของเราเราต้องเข้าในประตูก่อนนะใช่ไหมฮะแต่อันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนบกเลยแก้แล้วตรวจค้นตรงนั้นเลยค้นตรงนั้นจุดหนึ่งเสร็จแล้วก็ให้เราหอบหอบของโดยที่เราแก้ผ้าหมดเลยนะ
ครับ ใช่ ก็ร่อนจ้อนอะไรอ่ะถือของไป
ลอนจอนแต่เขาบอกว่าก่อนที่เราจะก้าวขาให้ก้าวขาฝาถ้าเราก้าวขาไปขาถึงพื้นปุ๊บเราต้องตะโกนดังๆเลย
ว่า
ขออนุญาตเข้าคุกครับนี่คือเรือนจำทหารเพราะมันเป็นกฎระเบียบ
ให้ใครได้ยิน
คือให้เจ้าที่ให้ผู้ขังข้างในนั้นได้ยิน
อ๋อ
ทั้งๆที่เราตะโกนสุดเสียงนะเนี่ยเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ประมาณห่างจากเราประมาณสี่ห้าเมตรเนี่ยเขาถามเฮ้ยมึงพูดอะไรวะอ่ะเอาดูดิ
ครับ เราตะโกนสุดเสียงแล้วนะ
ใช่คนสุดเสียงเขาบอกมึงพูดอะไรมึงพูดใหม่ดิ
ทั้งๆที่กูนี่ก็ไม่อยากพูดหรอกนะ
เราเราบอกผมบอกว่าขออนุญาตเข้าคุกมึงพูดอะไรมึงพูดดังๆสิ
เอาแล้วไง
เราก็คิดเอาละ
หูไม่ดีนะหรือเราเสียงเบา
ใช่ใช่แต่ข้างนอกเขาบอกเราแล้วว่าต้องตะโกนให้ดังนะเราก็ตะโกนอีกขออนุญาตเข้าคุกครับ
อืม แล้วก็ล่อนจ้อนอยู่งั้นนะ
ลอนจอนงั้นนะถือของ
โตงเตงโตงเตงอย่างนั้นนะ
ของใช่ไม่ให้วางเลย
ขออยากเข้าคุกข้ามอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ผมตะโกนนะโอ้โหอย่างน้อย
กี่ทีพี่
หลักสิบขึ้น
โอ้โห
เป็นสิบ
เจ้าที่
คือเหมือนเขาแกล้งเราเหมือนเขาแกล้งแล้วก็แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นช่วงประมาณสามโมงครึ่งสี่โมงที่นักโทษผู้ขังเตรียมจะขึ้นตึกนอนเขาก็จะมองแล้วเราคนเดียวแล้วเขาคิดดูสภาพโอ้โหกี่ร้อยคนมองมาหาเราคนเดียวอะแล้วก็หัวเราะเอออะไรเงี้ย
ครับ อืม โหแล้วคิดภาพ
อย่างน้อยห้าหกร้อยคนนะตอนนั้นยุคนั้นใช่
ห้าร้อยคนพันลูกตาหันมาหาเราโอ้โห
ใช่ ถูกต้องครับพอรอรอขึ้นตึกนอนเมื่อก่อนตอนที่ผมเข้าไปผมถือว่าลำบากมากเพราะว่าคุกสมอแดงไม่มีตู้ล็อกเกอร์ให้ผู้ต้องขัง
ให้เก็บสัมภาระไม่มี
ใช่ครับช้อนเนี่ยกินข้าวเนี่ยไม่มีนะครับนอกจากคุณรู้จักกับพรรคพวกหรือเพื่อนฝูงอะไรนะเขาจะหาให้คุณช้อนเป็นอะไร
เพื่อไปแลกกับช้อนเนี่ยเหรออืม
ใช่ช้อนหายากที่สุด
อืม
ผมบอกให้ถ้าไม่มีช้อนเราต้องเอามือกินก็ไม่ได้เพราะว่าคุกทหารมันเป็นระเบียบ
แล้วสัมภาระเราเก็บไหนอะไม่มีตู้ล็อกเกอร์
จะมีชุดให้แค่สองชุดคือชุดเราหนึ่งชุดที่ใส่และอีกชุดหนึ่งจะพับเก็บไว้ในเรือนนอนก่อนที่เราจะเข้าเรือนนอนทุกวันจะให้เราแก้ผ้าหมดเลยกระดกลิ้นยกไข่ตรวจเล็บทุกวันมันเป็นระเบียบ
อ๋อ อืม อืมคล้ายๆกับข้างในเหมือนกันนะ
ใช่แต่ช้อนเราต้องไปซ่อนตามพุ่มไม้หรือว่าร่องน้ำ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะพี่ช้อนกินข้าวน่ะ
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่อาวุธเหล็กแหลมหรือว่าอะไรต้องไปซ่อนกันขนาดนั้นเลยเหรอเพราะอะไร
ถูกต้องครับ คือ เราเอาขึ้นตึกนอนไม่ได้เราไปวางประเจิดประเจ้อคนอื่นที่ลงมาก่อนเขาหยิบไปจบเอาไปขายหาย
อ๋อขายได้ด้วย
ใช่ครับ
มีค่า
ก็อย่างผมเข้าไปใหม่ๆเนี่ยผมไม่มีช้อนมันก็เลยเป็นของมีค่าเราก็ต้องรักษาไว้แล้วผมเนี่ยบางทีเราไม่รู้อ่ะเอาไปซ่อนไว้เนี่ยปุ๊บหายเราเห็นของคนอื่นเราก็ต้องเอาของคนอื่นมันทำให้เราแบบเห็นแก่ตัวใช่ใช่มันก็เป็นวัฏจักรอยู่อย่างนั้นเวลาซักผ้าอาบน้ำก็มันจำกัดเนี่ยยิ่งอยู่ข้างบนน่ะให้ใช้ได้คนละขันนะเขาคิดดูอะยุคผมอาบไม่ถึงสามขันไม่เกินสามขันนะครับอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนั่นคือการอาบน้ำ
นิสัยเสียไปอีก ครับ อ่าแล้วนั้นคือการใช้ชีวิตการความเป็นอยู่ถูกไหมพี่แล้วบทลงโทษอะไร
ใช่ โหย
ในคุกนั้นเป็นไง
หนัก
พี่เข้าไปแรกๆโดนฝึกโดนอะไรไหม
โดนฝึกครับโดนแบกล็อก
มีอะไรแปลกๆแหวกแนวไหมพี่
เขาเรียกแบกล็อกแบกล็อกก็คือเป็นท่อนซุงกว้างขนาดนี้ยาวประมาณเนี้ยให้เราแบกกับคนแล้วคิดดูว่าคนตัวเล็กอะ
ก็เราโอบอย่างนี้ใช่ไหม
ออกไปได้ต้องขึ้นบ่าขึ้นบ่าถือโอ้โห
อ๋อ หูย
นี่อย่างนี้เลยนะ
คนเดียว
คนเดียวแต่มันขึ้นคนเดียวไม่ได้
แล้วทำไงพี่
มันก็ต้องรอจังหวะครูฝึกเผลอครูฝึกเผลอพวกก็ปุ๊บช่วยใช่ช่วยปุ๊บแต่ยืนมันก็ไม่ไหวอะบางทีใช่
ส่งมาช่วยกันส่ง ครับ แล้วพอแบกขึ้นบ่าแล้วเขาให้ทำอะไรรอบ
ให้เราวิ่ง
รอบสนามเหรอพี่
ใช่
แล้วถ้าเข้าไปแล้วไปเกมความผิดอีกอะมีเรื่องมีทะเลาะวิวาทกันแทงกันอย่างเงี้ยมีไหม
โอ้โหโดน โดนอันนี้โดนแน่นอน
แล้วมีไหมพี่
มีก็มี ตีจนรู้เลยว่ามาจากไหนสมมติว่าเนี่ยมีคนฝังมุกแต่ทั้งทั้งที่ไม่รู้แล้วว่าใครฝังแต่ได้ข่าวว่ามีคนฝัง
แล้วทำไงอะ
ต้องหาตัวเลยครับ
คนห้าร้อยหกร้อยคนก็หา
แก้ผ้ากลางสนามครับดูว่าใครเพิ่งแทงมา
ดู แล้วก็ดูหนอนเราเนี่ยทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับดูจนเจอนะยุคผมอยู่แล้วเป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
นี่คือคุกทหารเรือยุคผมแต่ทหารบกผมไม่ทราบ
คือ คนที่ตรวจคือจ่าจ่าฝึก
เรียกสอหอแต่สอหอพวกนี้มันมาจากทหารเกณฑ์เหมือนกันเราพูดหยาบๆสาววัยรุ่นนะแม่งเฮีย
ครับ อืม
มึงก็มาจากทหารเกณฑ์ของกูอะแต่คือว่ามึงมีศักดิ์ศรีหน่อยว่ามึงเป็นสอหอนั่น
อันนี้ความในใจละ
นี่คือความในใจ
อ่าแล้วมีแบบหน่มน้ำไหมในนู้น
อ๋อมัน
ในทหารอ่ะ
มันมันก็มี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 
มีมีเลี้ยงน้องกันด้วยเหรอมีด้วยเหรอพี่ มีกระเทยไหม
มีมีครับมีปกติ
อ๋อก็เหมือนปกติเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
รอ
กระเทยที่นู่นมันอาจจะไม่ตุ้งติ้งเหมือนเรือนจำที่เราเลยเคยผ่านมา
อ่าแน่นอนอยู่แล้วทหารพี่หุ่นทหารใช่ไหมล่ะ
ทางนู้นมีกล้ามมีอะไรเงี้ยใช่ใช่โอ้แล้วบางคนแบบว่ากระเทยเขมรแดงแล้วล่ำอ่ะ
อะไร
ตัวดำๆอ่ะโอ้โหแบบว่ามีกล้ามอ่ะ
เออผมนึกถึงพี่ยศเลยนะเนี่ยผมพูดเรื่องกระเทยจริงนะเนี่ย
เป็นกระเทยแล้วเกม
อ่ะและนี่ก็คือคุกทหาร
ใช่ใช่หนึ่ง
สมอแดง
สมอแดงครับ
ที่จังหวัด
ชลบุรี
ชลบุรีทหารเรือ
สัตหีบใช่ครับใช่
นะโอ้โหแบบว่าน่ากลัวอย่างนี้ไหมนะ
หัวนั่นส่วนหนึ่ง
ผมเจอขี้ผมถอดเลยนะ
ใช่
อ่ะทีนี้หยุดไว้ตรงที่เรือนจำพิเศษธน
อ่าครับผม
ถูกไหมในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ใช่
กลับมาทีนี้มาเข้าไปแรกๆเป็นไงพี่มีเพื่อนมีเจอใครมั่งความรู้สึกตอนนั้นเป็นไงมั่ง
มี มีเพราะ ยุคผมไปอ่ะไม่ใช่ยุคสมูทที่แบบว่าอะไรแรงๆอย่างนั้นเมื่อก่อนอ่ะตอนผมอยู่อ่ะผมจำไม่ได้ว่าสมัยแลมโบ้หรือแลมบ้าแลมบ้องอะไรสักอย่างอ่ะเปิดประตูอยู่ที่แดนสามถือกุญแจอยู่แต่ผมอยู่แดนสอง
ครับ น่าจะแลมบ้อง
อ่าแลมบ้องใช่นะแต่ไม่ได้เจอกันเพราะว่าแลมบ้องน่าจะไปอยู่แดนห้าเงี้ยแล้วมาเปิดขังที่แดนสามเพราะว่าคนจากที่แดนห้ามันแน่นผมเข้าไปอยู่ที่แดนสองโชคดีเนี่ยเพราะว่า
ครับ ครับ ของเยอะถูกไหมฮะ
ใช่แล้วเราก็เข้าไปตีตวนเราต้องตีตวนด้วย
อืม ตัวประจำด้วยเพราะว่าของเราเยอะถูกไหมฮะของกลางเยอะ
ใช่มีตวนประจำใช่แต่พอมีตัวประจำแล้วเราไม่เคยอ่ะไม่เคยใส่ตัวแบบนี้ถ้าเราไม่ตั๋วสามารถที่จะง้างเหล็กได้เอาง่ายๆยกก่อนนะ
อืมพูดง่ายๆ
ใช่ง่ายๆ
ถ้ามีตั๋วก็เหล็กก็ง้างได้แต่ตั๋วมันอ่อนนะพี่มันล้างง้างยังไงอะแบงค์มันอ่อนนะมันง้าง
ใช่ใช่ <laughs> มันก็ต้องหนาหน่อย
ถ้าตั๋วใบเดียวไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มัน
ต้องต้องหลายหลายหลายๆใบหน่อยมันจะได้ง้างออก
ใช่มัน มันต้องเป็นปึกมันหลายปึก
อ๋อเข้าใจแล้วโอเค
ใช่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 พอง้างออกเสร็จตอนนี้ก็ผู้บังคับแดนเขาให้เป็นครูฝึก
เข้าไปแรกๆเนี่ยนะ
ผมเป็นครูฝึกเลย
อยู่ได้กี่วัน
ผมอยู่ได้ไม่ถึงเดือนผมเป็นครูฝึกยุคนั้น
เพราะว่าเรามีตั๋ว
ถูกต้องครับก็ได้เป็นครูฝึกก็ได้รู้จักกันหลายๆคนยุคนั้น
ทีนี้ถึงวันตัดสินตอนนั้นต้องบอกว่าโดนฟ้องข้อหาคือคดีจำหน่าย
ใช่ จำหน่ายใช่ใช่
และจำหน่าย
ใช่ครับ
ตัดสินเมื่อไหร่ฮะรอบนี้
อ่าแล้วยกมาสี่สิบปีแล้วเราไม่เคย
สี่สิบปีเหรอเยอะนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
ยกสี่สิบ เอาเป็นลูกอะนะ
อ๋อเป็นลูกเลย
ก็ก็เป็นลูกแค่ยุคก่อนใช่เป็นลูกเรารับสารภาพโดยที่เราไม่เคยต้องโทษไม่เคยอะไรเลยไม่มีใบแดงไม่มีอะไรสักอย่าง
รอบแรกอ่ะ
รอบแรกครับ
อืม
ลดกึ่งหนึ่งเหลือยี่สิบปี
ไอ้ที่พี่ตกใจที่พี่นี่คือว่ามันดีหรือไม่ดีหรือมันน้อยหรือมันเยอะ
ผมตกใจเฮ้ยครับ คือไม่ มันเยอะสำหรับเราอ่ะโอ้โหมันตั้งยี่สิบปีอ่ะ
อ๋อ อืมก่อนที่พี่จะตัดสินศาลตัดสินเนี่ยพี่คิดไว้เท่าไหร่ว่าไอ้เรากูรอบแรกนะ
ตอนนั้น ใช่คนในนั้นบอกว่าเอ้ยไม่ไม่เกินเจ็ดปีไม่เกินเจ็ดปี
กับ ทันแนะอีกแล้วเจอทันแนะอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่เราไม่เคยผ่านจุดนั้นแต่พอเราอยู่ไปเราเริ่มรู้เริ่มเพี้ยวมาเอามันไม่ใช่อย่างที่เขาพูดแล้ว
อืม สุดท้ายแล้วสุทธิที่
ยี่สิบปีแต
ยี่สิบ่ปีก็กลับมาที่พิเศษทนในความที่แบบว่าพิเศษทนนะตอนนั้นน่ะรับโทษสูง
แต่ก็ต้อง ไม่เกินสิบห้าปีเขาก็ต้องไปขังซอยไว้
ไม่เกินสิบห้าปี ท้ายแล้วก็ถูกย้ายไปที่เรือนจำกลางคลองเปรมในปี
ย้ายไปที่คลองเปรม ใช่ก็สี่สอง
สี่สองเลยเอาล่ะทีนี้เข้าไปคลองเปรม
ใช่ครับ สี่สองไปถึงคลองเปรมตอนนี้เราก็มีมีพวกพวกเพื่อนฝูงที่ที่เคยย้ายจากที่พิเศษทนแล้วก็น้องๆแถวบ้านที่เราเคยรู้จักเพื่อนๆพี่ๆที่เคยผ่านมาก่อนเราเอาง่ายๆแล้วไปอยู่ที่นู่นเขาก็รับเรา
ครับ ครับ
เด็กฝั่งทนมาถึงก็รับกัน
อืม แดนแรกที่รับพี่คือแดน
แดนหกครับเมื่อก่อนแดนหกเป็นแดนแรกรับใช่ที่คลองเปรม
แดนหก แรกรับ ก็ไปอยู่กับพวกบ้านแถวบ้านฝั่งธน
อืม ใช่อยู่ฝั่งทนกันไปอยู่แดงพันช้างมาพี่แดงจรัญจะอยู่บ้านเดียวกันเขาจะเป็นผชลสายเหลืองคอยจะปั่นจักรยานไปเอาใบเยี่ยมญาติมา
ครับ ครับ ผยสายเหลืองในที่นี้ก็คือมันจะมีสองสี
ใช่ครับสีแดง
สีแดงสีแดงนี่คือแต่งตั้งจากเรือนจำ
เป็น ในแดนในเรือนจำใช่
ภายในเรือนจำแล้วก็ถ้าเป็นสายเหลือง
อันนี้ อันนี้ยังไม่มีวันลดแต่ถ้าสายเหลืองเนี่ย
ที่บอกว่าค่ากระบองเนี่ย
ใช่เป็นของสายเหลือง
อ่า
อ่า
สายเหลืองก็มาจากการแต่งตั้งจากกรมราชทัณฑ์
ใช่ใช่ต้องเป็นนักโทษ
พวกนี้ก็จะมีการฝึก
มีการฝึกแล้วเป็นนักโทษเด็ดขาดชั้นเยี่ยมปีไหนที่มีอภัยโทษมาก็จะได้ฟรีหนึ่งปีใช่
อืม อ่านี่คือความพิเศษของสายเหลืองและความแตกต่างของเหลืองกับแดงถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่พูดถึงว่าถ้าเป็นยุคของเปรมเมื่อก่อนนะมันจะเป็นยุคที่ค้าขายมันใช้เงินสดใช่ไหมครับ
ในยุคที่พี่ไปอยู่รอบแรกเนี่ยนะ
ใช่มีมีการเลี้ยงไก่ ซื้อไก่
ไก่เนื้อไก่ประกอบกับข้าวเนี่ยนะประกอบอาหารเนี่ยนะอืม
ไก่เนื้อไก่ ใช่ใช่เป็นตัวตัวใช่ เลี้ยงคือตัวร้อยสิบเราชี้เลยว่าเราเราจะเอาตัวไหนเดี๋ยวจะมีคนไปจับแล้วก็ถอนขนให้ปาดคอให้เอาเลือดด้วยไหม
ไก่เนี่ย
ไก่เป็นๆจำ
เลี้ยงในแดนเนี่ยนะ
ในแดนครับคือถ้าเราจะทำกินเพราะยุคก่อนเรามีกระทะไฟฟ้ามีเตาถ่าน
อืม แล้วไก่เข้าไปได้ไงพี่มันไม่ได้โดนเกมอะไรใช่ไหม
ฝึกวิชาชีพ ไม่ใช่ไก่คือมาจากเจ้าที่ <laughs> เอาเข้ามานะเอามาเลี้ยงใช่
หยอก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 
ครับผม
ไก่ก็เอามาจากเจ้าหน้าที่แหละ
ใช่ คือเหมือนว่าเรามาฝึกวิชาชีพแต่ก็มาเลี้ยงมาขายกันข้างใน
ครับ อ๋อ
อายุก่อนก็มีบ่อปลาดุกปลาดุกขายเมื่อก่อนโลละห้าสิบบาทเวลาวิทย์มามีองุ่นองุ่นขายยุคก่อนมันมันเป็นยุคเริ่มการพนันคือเปิดขังมาเนี่ยคนที่จะเล่นเนี่ยไปเปิดบ่อนเล่นมีไฮโลมีป๊อกเด้งมีไพ่เก๊ามีทุกอย่างสารพัดอาจจะเป็นบ่อนการพนันย่อยๆที่หนึ่งในกรุงเทพแต่นี่เป็นของเรือนจำ
อืม ก็คือว่ามันมันจะเยอะมาก
ชายเยอะมากยุคก่อนลูกชายเจ้าของโรงแรมแม่สายน้าตึงตอนที่เขาย้ายมาที่ของเปรมยุคนั้นตอนปีสี่ห้าเขาน่าจะจำมาประมาณสิบเจ็ดปีแล้วตอนนั้น
โอ้โห
ที่มาเจอกันแล้ว
ที่มาเจอพี่
แล้วนอนห้องเดียวกันเขาเป็นคนเล่นการพนันผมจำได้เลยว่าน้าตึงนี่เสียการพนันล้านหกแสนเยอะสุดในยุคนั้นนะแต่ยุคหลังๆให้เรามันคนละอย่างกันอย่างว่า
ครับ ยุคหลังนี่เป็นร้อยพี่
ยุคอย่างนี้มันแรงกว่าเยอะแต่เราพูดถึงยุคก่อนเงินมันใช่
ครับ อ่ายุคก่อนคือว่าเงินล้านเสียเป็นล้านนี่คือว่าไม่ไม่ไม่หมูแล้ว
เงินล้านโอ้โห ไม่หมูดังกระหึ่มทั่วเรือนจำแล้ว
อืม ครับ
คืนเดียววันเดียวเลยนั่นคือวันเดียวเลยที่เสีย
เขาเล่นอะไรนะพี่
เล่นไพ่เก๋าไพ่ของคนจีนที่รูปๆนี่แหละแต่เวลาเขาเล่นได้มาเขาจะแจกนะแดนหกที่อยู่จะนอนกันสิบคนแจกคนละห้าร้อยห้าร้อยวันไหนที่ได้แอบเอาไฟฟ้าขึ้นไปก็ไปทำซุกี้กินกันในห้องก็
ครับ แล้วถ้าวันไหนเสีย
วันไหนเสียก็เก็บแดกไปก่อนก่อนเอาง่ายๆ เอาไหนบวกขึ้นมาก็ happy ใช่สมัยก่อนตอนที่ผมไปสี่สองสี่สามยังไม่มีใช่
หาแดกกันเอง แรกๆอ่ะเป็นไงพี่ไม่มีทีวี
ไม่มีทีวีเริ่มให้เรือนจำสามารถที่จะดูข่าวสารได้มีทีวีแล้วอย่างบางบอนอ่ะมันมีทีวีจริงแต่คือมีใต้ตึกเรือนนอนอย่างนี้
ใต้ตุนนอน
ใช่อันนี้ที่ผมพูดถึงว่ามีในเรือนนอนคือประมาณปีสี่ห้าแต่ทีวีมันมีมานานแล้วคือก็มีอยู่ข้างล่างยุคก่อนที่มีทีวีเนี่ยจะเป็น
ครับ
family เล็กๆ family ตัวยาวๆใช่ยุคก่อนนะยุคปีอ่า
ครับอันนี้ที่เรือนจำคลองเปรมยุคก่อนนะ อ่าก่อนจะเฟื่องฟูเท็กซัสอะไรเนี่ย
ใช่ ต้องดู family ก่อน
อ่า Family สิบสี่นิ้วไหม
ไม่ใช่สิบสี่ห้านิ้วเล็กๆเนี่ย
หรือว่าใหญ่กว่า ห้านิ้วนี่นะ
ครับผมจอห้านิ้ว
Family นี่มันที่เป็นไอ้ตาแรดนี่นะ
ใช่ตูดยาวๆเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็เวลาดูกันเนี่ยต้องนอนดูกันครับนอนคือว่าถ้า
คือนึกภาพออกว่าคือทีวีเล็กๆอ่ะ
ใช่
อ่าเหมือนกล้อง
จอเล็กๆจอห้านิ้วใช่ครับ
อ่าจอห้านิ้วคือนึกภาพเลยถ้าบอลไทยเตะนี่คือไม่ต้องไปมองเลยนะว่าใครได้บอลน่ะถูกไหม
โอ้โหไม่ต้องไปมอง ใช่แล้วมันยุคนั้นมันเป็นภาพ
ฟังเสียงภาคเอา
มันเป็นภาพขาวดำนะครับ
หนักหนักไปอีกแล้วที่สำคัญไม่ใช่ว่าจะมีทุกห้องนะ
มันเป็นภาพขาวดำ ใช่ไม่ไม่ไม่บางทีต้องเช่าจากฝ่ายควบคุมกลาง
แล้วส่วนที่ห้องขาไม่ใหญ่ทำไง
ก็ต้องไปเช่าไงครับอย่างแดนหกของเปรมมีเกือบสองร้อยห้องแล้วบางห้องกว่าจะถึงเนี่ยคิดดูดิโอ้
ผมว่าบอลพรีเมียร์แม่งจบฤดูกาล
อ่าใช่ใช่
ยังไม่ได้ดูสักแมตช์เลยอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ
ประมาณนั้นอ่ะได้ดูแบบว่าเรื่องเรื่องที่สามที่สี่แล้วอ่ะ
คือ ทีวีน่าจะมาช่วงยุคที่ถ้าผมจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะอ่า มองวินหรืออะไรที่แหกคุกที่สมุทรสาคร
อืม
ไอ้ที่ยิงเจ้าหน้าที่ตายที่เมืองกาญข่าวดังมากนั่นแหละคือเริ่มมีทีวีแล้วเป็นยุคของทีวีของเปรมที่มีบนห้องได้แล้ว
อืมได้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 ดูข่าวอันนี้พอดีถูกไหม
อ่า ยุคนั้น อ่ะใช่อันนั้นเริ่มใช่ครับใช่
อืมแล้วจากเครื่องเล็กๆเนี่ยทนอยู่จนพัฒนามาเป็นเครื่องใหญ่นี่นานไหมเนี่ยกว่าจะเป็นทีวีที่ประจำห้องแต่จอใหญ่เนี่ย
อ่า ตอนนี้มันก็ต้องใช้เวลาเพราะว่ายุคนั้นน่ะคือเขามีกฎระเบียบเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไปรอทางกรมหรือทางอะไร
รองงรองบมา
งบยากมันก็ต้องเป็นการที่ออกค่าใช้จ่ายเฉลี่ยกันช่วยกันในห้อง
โดยการที่
ซื้อจากข้างนอกแล้วก็ทำเรื่องแต่การทำเรื่องฝ่ายจะเข้ามาเขาต้องตรวจค้นต้องไขดูอะไรเพราะว่ากลัวที่เอายาเสพติดเข้ามา
อืม ญาติมาบริจาคอะไรได้ไหม
เอามาได้แต่คือเขาต้องแกะดูว่าข้างหลังมีอะไรไหม
อ๋อก็ต้องผ่านการตรวจสอบก่อนพอยุคที่เริ่มที่จะใช้คนข้างนอกซื้อหรือว่ารวมตังค์กันซื้อได้
ถูกไหมครับ ผ่าน ใช่ใช่
เอามาบริจาคคือบริจาคให้เรือนจำเลยถูกไหมฮะไม่สามารถที่เป็นของใครได้
บริจาคใช่บริจาคให้เรือนจำคือ ใช่
ต่อให้เป็นเงินพี่ซื้อไปก็
ใช่ต้องเป็นของเรือนจำแล้วก็เป็นของห้องนี้ห้องนี้ใช่
ก็ต้องเป็นของเรือนจำ พอเริ่มต้นจากหนึ่งจอก็เริ่มมาไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่เริ่มมาไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น
สุดท้ายแล้วก็ครบ
ครบช่วงที่ทีวียังไม่เต็มเนี่ยมันก็จะเป็นยุคของหนังสือหนังสือเที่ยวหนังสือเที่ยวนี่ก็หมายว่าหนังสือโป๊หนังสือเอ็กซ์อ่ะง่ายๆเป็นพวกไทยเพย์บอยพวกนวลนางถ้าไทยเพย์บอยนวลนางเป็นหนังสืออ่านพวกเนี้ย
อ่า อ่าฮะหนังสือโป๊ ครับ อ่าจะมีเนื้อความ
ใช่มีเนื้อความมีภาพประกอบ
อืมนิดๆหน่อย
เล่ม เล่มละห้าบาทแต่ถ้าเป็นภาพภาพสีล้วน
ๆอืม
ไม่มีตัวหนังสือเลย
เป็นไงแบบว่า
สิบบาท
โชว์บนโชว์ล่างเลย
ใช่อันนั้นมันมันใหญ่หน่อย
อ่าแต่ไม่มีตัวหนังสือไง
ไม่มีตัวหนังสือไงมโนเอาอันนั้นนั่นน่ะ
จินตนาการเอา
ใช่
แล้วอ่านนะพี่เราเข้าไปเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำใช่ไหมมันเป็นตัวหนังสือถูกปะแล้วเราไปจินตนาการยังไงแล้วมันจะมีอารมณ์เหรอพี่
ใช่ เอามีมีคือ
มันยังไงมันต้องเริ่มต้นยังไง
คือบางทีเอาเข้าก็ขึ้นถึงห้องแล้วก็อ่านจินตนาการกันบางบางหน้ามันก็มีภาพสีบ้าง
อ่ะ อ๋อคือสตาร์ทก่อนเลยอ่านอ่านจากข้างนอกก่อนเข้าบล็อก
มันมีมีภาพสี ใช่อ่านก่อนใช่อ่า
ไปข้างบน
ประมาณนั้นประมาณนั้นนั่นนั่นนั่นใช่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 
ถูกไหม คือคือคือแต่จินตนาการเราไปแล้ว
บิ้วบิ้วจินตนาการเหมือนบิ้วก่อน
ดึงดังปังซี่ปุ๊บเอาละ
ใช่ อ่า
ป่ะอันนั้นคืออาการอ่าน
ใช่แต่บางทีเราอ่านเราเราก็ต้องรอนี่อันนี้เหมือนเหมือนฮาฮาบางทีสมมติเราอยู่ในห้องสิบคนเราอ่านเราคึกแล้วเงี้ยเราจะไปเที่ยวแล้วจะขึ้นแล้วเอ้าแม่งอยู่ข้างในอีกไปเที่ยวอยู่
โอ้โห
ภาษาเขาเขาบอกไอ้ตามอยู่น่ะไปตามอยู่โอ้โหเราก็รอเรา
ใช่ แล้วมันมันมันลาก
เรากำลังมีอารมณ์เราก็
มันถอดหมดแล้วกันด้วยนะเราอ่านมาถึงตอนที่แบบว่าอุ้ยเธออุ้ยเธอ
ใช่ต้องเริ่มใหม่ นะ ใช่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 
ไปโอ้โหม่านปิดบล็อกเต็ม
ม่านปิดอยู่ใช่
เกิน
คือบางทีเราก็บอกเอ้ยเสร็จยังโหข้างในก็หมดอารมณ์แล้วเงี้ยมันต้องเริ่มใหม่โอ้ตายใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้อีก
โอ้โหอย่าเพิ่งดิโอ้โหหมดอารมณ์เลยโอ้โหเซ็งว่ะเปลี่ยนเรื่องอีกทีนี้บิวโอ้โห
ใช่ใช่
ตายเลย
เออ
แต่ถ้าสีก็ไวหน่อย
ใช่ใช่
ไปถึงก็ปั๊มปั๊มปั๊มมาโอ้โห
มันมันก็เป็นชีวิตของคนข้างในนั่นแหละใช่
อืมก็คือพี่ไม่จำแนกไปไหนเลยพี่ก็อยู่แดนหกตลอดเลย
ไม่จำแนกในแดนเกมตีกันบ้างการพนันกันอะไรคือปิดจบบางทีก็เสียตั๋วกันอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม แต่จริงๆแล้วนักโทษทั่วไปที่มาอยู่เนี่ยคือแดนหกเนี่ยเป็นแดนแรกรับ
ใช่
รอการจำแนกถูกไหมฮะ
รอระบายถูกต้องที่ผมไม่ไม่ถูกจำแนกก็เพราะว่าเอาง่ายๆก็เสียตั๋วเพื่ออยู่ที่ตรงนั้นเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่เคยอยู่ที่เจอมาเนี่ยเขาแนะนำว่าอยู่แดนนี้มันดีอะไรเงี้ยที่เชื่อเพราะว่าพวกเราด้วยแล้วมันก็มันก็อธิบายแล้วฟังอะไรยังไง
อ่า แล้วเราอยู่มาตลอดเวลาที่เราอยู่ตั้งแต่วันแรกเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สบายเราก็เลยอยากจะอยู่ที่นี่โดยการเสียตั๋วไป
ก็เลยตัดสินใจตัด มัน ใช่ ถูกต้องแต่มันก็มีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างก่อนที่เราจะไปผจญภัยแดนในๆทำให้เราแข็งขึ้นชีวิตวัยรุ่นนะเราติดคุกมา ช่วงกำลังห้าวอ่ะมีเรื่องแล้วก็ยกบ้านตีกันก็ปกติมันมีตีกันแทบทุกวัน
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องอะไร
อ่าอย่างเมื่อก่อนผมบอกว่าตัวผมไม่มีลายนะเอาง่ายๆว่ามีจากข้างนอกมาก็ที่ไหล่หน่อยเดียวแต่ก็ไปไปมีที่ของเปรมมันแหละมันก็จริงนะเขาบอกว่าถ้าใครไม่มีลายเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นเบ๊เขาหรือว่าน้องเขาอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นยุคยุคเมื่อก่อนสายเหนือมา
ครับ อื ม ค่าของคนมันอยู่ที่ผลของลาย
ถูกต้อง
ชั่วโมงนั้นถูกไหมฮะ
ชั่วโมงนั้นจริงๆครับผมโอ้แบ๊วแบบติ๋มกะโหลกกะลา
แบ๊ว กะโหลกกะลา โดนมองข้ามง่ายๆ
ใช่มองข้ามเอาง่ายๆใช่เดี๋ยวเมื่อก่อนมีผชรอยู่คนหนึ่งชื่อไอ้คุดพูดภาษาแบบวัยรุ่นยิกโกว่าคนนี้เฮี้ยมากไอ้คุดเนี่ย
เผลอๆยืนอยู่ดีผลักกระเด็นเลย ครับ
เนี่ยคือดึงกันน่ะนั่นแหละ
อ่า อ่าพี่แทงมา
มันก็รอจังหวะ
อ๋อ
ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าต่างฝ่ายต่างเย่อต้องดึงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ พอมัดมือแล้วพี่มัดมือแล้วแจ็คมัดมือแล้วแล้วไงพี่
ใช่ อ่าคนในบ้านอะไรมันก็ฮือก็มากันอ่ะรู้
ก็คือล้อมวงแล้ว
ล้อมวงแล้วรู้ว่าฮือกันแล้วคือว่าคุยแล้วว่าคือจะไม่ซ้ำถูกไหม
อืม แล้วต้องกี่รูถึงกี่รู
คือถ้ายืนมึงใส่กันได้เลยแต่ถ้ามึงล้มไปละมึงอย่าไปซ้ำผู้ใหญ่ในบ้าน
อ๋อ จนกว่าใครยอมไปข้างหนึ่งอืม
ถูกต้อง